เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดประชุมผู้ประสานพลังแผ่นดิน ยี่สิบห้า ตาสับปะรด เอาชนะยาเสพติด เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองมหาสารคาม นายธัญสุต บริหารธนวุฒิ รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานเปิดการประชุมผู้ประสานพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด ยี่สิบห้า ตาสับปะรด โดยมีนายสายัน ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคามกล่าวรายงานด้วยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด จังหวัดมหาสารคาม แจ้งแนวทางการดำเนินงานแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด กระทรวงยุติธรรม ได้กำหนดแผนปฏิบัติการด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้ใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน ซึ่งมีมาตรการป้องกันยาเสพติดด้วยการสร้างเสริมการมีส่วนร่วมของหมู่บ้านและชุมชนโดยมีแนวทางการดำเนินการเฝ้าระวังและสำรวจ Re-X-ray จำแนกกลุ่มเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยวิธีการต่างๆ เช่น การทำเวทีประชาคมค้นหาผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด การเดินเวรยามในชุมชน การตั้งจุดตรวจในชุมชน การเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของหมู่บ้าน กองทุนแม่บ้านของแผ่นดิน การขยายผลต่อยอดหมู่บ้านกองทุนแม่บ้านรวมถึงพัฒนาชีวิตและพัฒนาอาชีพแก่ประชาชนในหมู่บ้านชุมชน เพื่อการป้องกันปัญหายาเสพติดตามสถานการณ์ที่เหมาะสมในแต่ละพื้นที่ เพื่อให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้น เทศบาลเมืองมหาสารคาม จึงได้จัดประชุมผู้ประสานพลังแผ่นดิน เอาชนะยาเสพติด ยี่สิบห้า ตาสับปะรดขึ้นเพื่อชี้แจงและมอบหมายภารกิจการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ให้ผู้ประสานพลังแผ่นดินทั้ง สามสิบเอ็ด ชุมชน ได้ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติดที่แอบแฝงในชุมชน และหาทางป้องกันได้อย่างถูกวิธี ปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน โดยมีผู้เข้าร่วมประกอบด้วย ผู้ประสานพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด ยี่สิบห้า ตาสับปะรดทั้ง สามสิบเอ็ด ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามรวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คน โดยกำหนดการประชุมจำนวน สี่ วัน วันละ แปด ชุมชน และวันสุดท้ายจำนวน เจ็ด ชุมชน ซึ่งในวันนี้ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ชุมชนตักกศิลา หนึ่ง สอง ชุมชนศรีสวัสดิ์ หนึ่ง สอง สาม ชุมชนปัจฉิมทัศน์ หนึ่ง สอง และชุมชนศรีมหาสารคาม และได้รับความร่วมมือจากตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามมาเป็นวิทยากรในการประชุมในครั้งนี้